ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการขนย้ายกากแคดเมียมนะครับ ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ที่จะขนย้ายไปที่จังหวัดตาก โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะมีการเดินทางไปดูกระบวนการขนย้ายด้วยตัวเองนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างมีมาตรฐานและมีความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชน ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเที่ยวแรกจะออกจากจังหวัดสมุทรสาครด้วยรถเทรลเลอร์ท้ายเรียบ 4 คันนะครับ น้ำหนักรวมก็อยู่ที่ 120 ตัน ส่วนของกรุงเทพก็จะใช้รถ 10 ล้อพ่วงล้อมคอก 6 คัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ 150 ตัน ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการทยอยขนที่เหลืออีก 12,800 ตัน ทั้งจากของสมุทรสาครแล้วก็ของชลบุรีทุกวันนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 36 วัน ซึ่งกากแคดเมียมทั้งหมดก็จะนำไปพักไว้ที่โรงพักคอยของบริษัทเบลแอนด์บียอนด์มหาชนจำกัดของจังหวัดตากก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้รอการซ่อมปรับปรุงโรงเก็บแร่ไม่ให้มีน้ำเข้ามาได้ก่อนนะครับ ถึงจะมีการฝังกลบและปิดบ่อตามขั้นตอนที่มีการออกแบบไว้ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดก็จะแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ